สวัสดีค่ะ น้องใบตองนะคะพบกับช่องน่ารัก Channel เย้ วันนี้นะคะคือวันแม่นั่นเอง วันที่ 12 สิงหานะคะพ.ศ. 2564 นะคะ วันนี้คือวันแม่ใช่ไหมคะ น้องใบตองก็เลยจะมาพูดถึง คำขวัญวันแม่นะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย รักเอ่ยรักแม่ ลูกทดแทน รักแท้ที่แม่ให้ เร่งภาคเพียร ทำดีด้วยหัวใจ ประกาศคุณแม่ไว้ในแผ่นดิน วันนี้หนูจะมาพูดความในใจถึงแม่ค่ะ หนูขอบคุณแม่ ที่เลี้ยงหนูมา หนูรู้ว่าแม่เหนื่อยทำทุกอย่างเพื่อหนู หนูจะเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน ทำให้แม่ภูมิใจในตัวหนู หนูรักแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องใบตองรักแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ เนื่องในปีนี้นะคะ โรงเรียนก็ปิดไม่มีกิจกรรมอะไรเลยนะคะ น้องใบตองก็เลยอยากทำคลิปบอกรักแม่นะคะ และน้องใบตองก็รักคุณครูตั้ม คุณครูเดีย แล้วก็คุณครูปอนด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูทุกๆคนเนี่ยก็เหมือนแม่คนที่สองของน้องใบตองเลยนะคะ น้องใบตองรักคุณครูทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอให้แม่กับคุณครูนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ติดโควิดนะคะ ขอให้แม่โรสและคุณครูทุกๆท่านนะคะ อยู่กับน้องใบตองไปนานๆเลยค่ะ ก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องใบตองกับพี่ใบเตยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย